え、し、指揮官、
Guten Tag ผู้การทุกท่านครับผม ตอนนี้เราอยู่บนเรือ
挨拶しなくても。
อีห้าหก นะครับผม เล่นโดย HardtobTV นะ โอเค เช็ครายชื่อก่อนเลยครับผมก็ อ่า เรือบรรทุกเครื่องบินนะครับผมฝั่งละหนึ่ง เรือดำน้ำฝั่งละสอง เรือพิฆาตฝั่งละสาม เรือลาดตระเวนฝั่งละสองด้วย แล้วก็เรือประจำบานฝั่งละสี่นะครับผม ห้องนี้มีแต่ tier แปดล้วนๆเลย โอเค ตรงนี้ก็เป็นการดีนะที่เราสตาร์ทมาจุด spawn เลยคือตรงกลางนะครับ ก็ตัวเรือ อีห้าหก เนี่ย ไม่อยากจะสู้กับเรือ submarine นะครับผม เรือดำน้ำด้วยกันเอง แล้ว โอเค ผมจะบอกแล้วกันว่า อืม บางคนเขาไม่รู้ครับผม บางคนไม่รู้เนาะ ก็เรือดำน้ำนะครับผมจะถูก fix เนี่ย ปกติเลยก็คือถ้ามาแบบโซโล่ไม่กด division มา จุด spawn นะผมจะ spawn หน้าโซน อ่า A ไม่ก็ C หรือก็คือซ้ายขวาครับผม จะไม่ spawn ตรงกลาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ในกรณีกดมาโซโล่นะครับ อ่า แต่ถ้าหากกดมาแบบ division ก็จะต้องสุ่มอย่างนี้นะครับ อืม ว่าจะได้ spawn ตรงไหนนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค อ้อ ส่วนเรือพิฆาตก็เหมือนกันนะครับ เรือพิฆาตในกรณีที่มีตั้งแต่สามลำเป็นต้นไป อ่ะ เอา เอาใหม่ อ่า ในกรณีที่เรือพิฆาตมีตั้งแต่สองลำลงมาเนาะ สองลำดีกว่า สองลำลงมา จะ spawn ซ้ายขวา ตรงกลางจะไม่มี ยกเว้นมา division นะ อืม ถ้ามาแบบนั้นนะ โซโล่ สองลำก็ เอ่อ ว่ากันไป โอเค เมื่อตรงนี้ก็โดนเห็นนิดนึงครับผม ก็อยู่ระดับสองกล้องนะครับ เห็น บอลติมอร์กับเบนสันนะผม เป็นการดีมากนะ มุมกำลังโอเค ยิงไปพลาดครับ สแปร์ไปก่อนครับ ปิง อ้าว กด R พอดีอีก ตรงนี้ดำน้ำหนีครับ เพราะระยะ detect บนผิวน้ำของเราตอนที่เราอยู่ระดับสองกล้อง อยู่ที่หก เอ่อ สองจุดหก ซึ่งอันตรายมากนะ อันนี้ผมก็เดี๋ยวออก เบนสันจะมาเล่าแหละ มาล่าเราแหละ โอเค เดี๋ยวเรารอยิงต่อใส่บอลติมอร์นะ กดแบตเตอรี่ unit ไปครับ ยิงไป แล้วก็ตามด้วยโซน่าครับผม เบนซันเห็นเราแล้ว แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ผม ส่วนบาติมอร์ไม่ปล่อย อ่า เอส ดับเบิลยู มา อ่ะ ยิงซ้ำอีกทีนึง ต่อช็อตนี้พลาดครับผม ก็อย่างที่เห็นนะ เดี๋ยวเดินเข้าตามอีกทีหนึ่ง ได้ได้แหละครับ หันหัวกลับมาพอดีครับ ไปครับ ผมยิงตอไม่ครบนะ อย่างที่เห็นนะครับผมว่ายิงแค่สามตอนะ ก็ต้องใจเย็นนะครับ ดูก่อน อ่า สามตอนนี้มีปัญหา ยิงแก้ครับผม ตามนี้นะ เล่นจะ จะเล่นประมาณนี้ safe safe ถ้า confirm kill ไม่ได้ก็เก็บไว้เป็นสองสล็อตก็คือสามสามยิงนี้ อ่ะ โดนลัด โดนลัดครับ โอเค ไม่เป็นไร เช็คก็เรือที่ใกล้สุดคือมิสซาเซตนะ และ detect ผิวน้ำเราคือ อ่า เจ็ด นะครับผม ขึ้นมาระดับสองกล้องนะครับ ยิงต่อไป ถอยเรือครับ เดี๋ยวถอยเรือ แล้วก็ค่อยหาจังหวะขึ้นสู่ผิวน้ำนะ ตอนนี้เสี่ยงเกินไป ถ้ามาซาชูเซตเห็นอาจจะ อ่า อาจจะโดนโฟกัสได้นะครับ โอเค
や、
พอโดนสองลูกครับ
やるしかない。
ตรงนี้ผมเล็งเลนินนะ โดนอีกสอง เมสเซอร์เซตจมไปครับ เลนินจะเดินหน้าหรือเปล่า ผมไม่รู้นะ ก็เลยยิงดักไปก่อน ดูเหมือนแล้ว ดูแล้ว ดูแล้วน่าจะไม่เดินหน้านะ น่าจะจบอยู่แค่ตรงนั้น ไม่เป็นไร ค่อยๆใจเย็นนะผม เป้าหมายเรามีแค่ลำเดียว เพราะว่า อ่า แวนการ์ดกับนอร์ทแคโรไลนาเนี่ยถอยไปแล้ว เราจะไม่ล่าลำพวกนั้นนะ ผมก็โฟกัสเลนินเลย ทำไมผมถึงไม่อยู่ระดับผิวน้ำตั้งแต่แรก แล้วค่อยมา อ่า ลงสู่ระดับสองกล้อง เพราะว่า อ่า ผมไม่รู้ว่าอากิสกิอยู่ไหน แล้วก็แซลมอนอยู่ไหน เมื่อกี้อากิสกิเพิ่งโผล่ให้เราเห็นนะครับ ก็ยังอยู่ตำแหน่งนั้น แต่เพื่อความ safe เราแหละ ผมก็เลยเลือกที่จะอยู่ระดับสองกล้องตั้งแต่ อ่า เนิ่นๆเลย อืม ตอนน่าจะโดนลูกหนึ่ง โอเค ลูกหนึ่งครับผม ยังโอเคอยู่ แวนการ์ดหันหัวเข้ามา ยิงสามครับผมเช็คดูอีกทีนึง อ่าโอเค แวนการ์ดเปลี่ยนมุมและเป็นองศา ก็รอจังหวะเอาใหม่ ลดความเร็วไม่รีบ ถอยเลยครับ แล้วก็ แดกไป เขาน่าจะเลี้ยวสุดครับผม ผมก็เลยยิงไปอย่างนั้นนะ อืม เหมือนจะไม่ถึงมือเราสินะ ไม่ถึงมือครับผม Enterprise น่าจะปิดได้ก่อน โอเค อดไป ไม่เป็นไร สองคิวแล้วนะ ก็คือแวนการ์ดกับ อ่า บัลติมอร์ต้นเกมเนาะ โดน อ่า ลาดไป ไม่เป็นไร ยิงต่อใส่เลนินครับ แล้วก็อันนี้ผม อ่ะ โอเค ซ้ำเลนินเหมือนเดิม เมื่อกี้ผมว่าจะลองยิงใส่ตัว North Carolina ดู แต่ก็ไม่รู้ว่าโอเคไหม ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเลนินเหมือนเดิมแหละ สามลูกนี้ถ้าเลนินโดนปุ๊บ อีกสามลูกที่เหลือจะมีสิทธิ์ไม่โดนนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องเปลี่ยน direction แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โดนมาลูกหนึ่งนะ ที่แก้มเรือ โอ้ ไม่ทันเปลี่ยนครับผมยังถอยยาวอยู่นะ เดี๋ยวต่ออีกสองโดนนะครับ ซ้ำไปก็ยังไม่เป็นไร อันนี้ผมเล็งที่ North Carolina นะ อะไรนี้ โอเค สามลูก อ่า ลืม ลืมไป ผมกด Battery Unit ไม่ทันนะครับ ตัวเรือกำลังลอยขึ้นนะ ยิง รอยิงต่อใส่เลนินนะครับ
や、やるしかない。
อ้าว สามลูกที่ยิงไปเมื่อกี้โดนสอง แล้วก็จมแป๊บ โอเคเลย กลับขึ้นสู่ผิวน้ำอีกรอบ ฟื้นตัวครับ แล้วก็ยิงต่อใส่เลซิตันนะผมยังเดิน อ่ะ ยังอยู่นิ่งๆอยู่ ก็โอเค แต่เชื่อว่าเดี๋ยวก็คงจะเดินเรือหนีแหละ อืม คือซอฟตรงนั้นกำลังหนีแล้วก็กดสโมกซ่อนตัวไปแล้วครับ ส่วนเลซิตันนี่ก็เดินหน้าแล้วนะ โอเค ผมดำน้ำอยู่ที่ระดับสองกล้อง อ่าน รูปลายเดินเรือใหม่ เขาจะเลี้ยวออกไปด้านขวามือเราครับ ได้สปอตอ่า ได้
や、
อ่า
やるしかない。
คอมแบทสเกลมา อ่ะ เดี๋ยวมันจะติดจมไป ก็ไม่รู้ว่าจะโดนนะครับผม ได้ทั้งนั้นนะ โอเค กลับขึ้นสู่ระดับสองกล้อง อ่า ผิวน้ำ นะครับ แล้วก็เล็งไปที่คูติซอฟแทน เพราะว่าเราไม่เหลืออะไรแล้ว อาคิซึกิผมก็ไม่ไปล่าแน่นอนแหละ <laughs> เราสู้ไม่ได้ครับผม ก็ ชนะแล้ว ไม่ต้องทำแล้ว ยิงเล่น ยิงก็ไม่ถึงครับ เออ หันหัวออกแล้ว เรียบร้อยครับ พอคุณซอฟจม ไฟฝั่งตรงข้ามก็เหลือศูนย์ เราก็ชนะไปนะ โอเค
えー、
แมตช์นี้ก็
エムブイピー
ตามจริงจะได้คาเคนเนาะ แต่ก็โดนตัดไปก่อน
次は
ไม่เป็นไร
取りたくない。
สำหรับคลิปนี้จบเร็วนะผม เกมเร็วมากนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเพิ่มมุมมองให้กับช่องของเรา แล้วก็สนับสนุนได้ด้วยการกดลิงก์ข้างล่างครับผม ตอนนี้ต้องไปแล้วเจอกันนะครับ